คิดดีพูดดีทำดี เจ้าของบริษัททำพลาสติก บริษัทหนึ่ง แถวถนนรามคำแหงกรุงเทพมหานคร ได้นิมนต์เรากับพระรวม5รูป ไปเจริญพระพุทธมนต์และฉันภัตตาหารที่บ้านเมื่อวานนี้ เรื่องเดินทางแค่นี้จิบจิบไม่มีปัญหาสำหรับเรา เพราะ 600-700 กิโลก็ไปมาแล้ว และวันที่ 10 ธันวาคมนี้ ก็รับนิมนต์ไปอีก 700 กิโล แต่ที่มีปัญหาเมื่อวานนี้ กลับอยู่ที่เจ้าของบริษัท เพราะไม่เคยต้องตื่นแต่เช้า มีแต่พระเลี้ยงเพลเราก็ว่าไม่ตื่นก็ต้องตื่นแล้ว เพียงวันเดียวทำไมจะทำไม่ได้ สุดท้ายไปถึงทุกอย่าง ก็พร้อมเรียบร้อย ก็ไม่รู้ว่าปีหน้าจะเข็ด จนไม่นิมนต์ไปฉันเช้า อีกแล้วก็ได้นะ ก่อนกลับเจ้าของบ้าน ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัท ได้เล่าให้เราฟังว่า บริษัทใหญ่กว่าที่ติดต่อด้วยบ่นว่าเดือนทั้งเดือนที่ผ่านมา ไม่มีงานเข้าเลย ไม่น่าจะเป็นไปได้ เราก็พูดว่าอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ โลกเดี๋ยวนี้อะไรๆก็ไม่ค่อยดี จงอยู่อย่างสำรวมระวัง อย่าคิดขายอะไรใหญ่โต ที่ไม่จำเป็นในช่วงนี้ เพราะกำลังซื้อตกต่ำมาก และสถานการณ์ทั่วโลก ก็ไม่ค่อยดี ให้เชื่อในบุญว่าบุญมีจริง ให้คิดดีพูดดีทำดีเป็นหนึ่งนิด ให้หมั่นสวดมนต์กันให้มาก การสวดมนต์นั่นแหละ เป็นการพูดดีแล้ว เพราะการสวดมนต์เป็นการกล่าวคำสุภาษิต คือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก่อนเราขึ้นรถกลับวัดเราที่สุพรรณ เธอผู้เป็นเจ้าของบ้าน และเพื่อนๆ ตามมาส่งเราที่รถ เราก็เลยพูดให้ข้อคิดไปว่า บ้านนี้ใหญ่โตเหมาะสม ถ้าเชิญชวนหมู่ญาติและเพื่อนๆ ทั้งซอยมาสวดมนต์กันที่บ้าน น่าจะเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง เทวดาท่านจะได้มาฟัง และอำนวยพร ให้เราทำมาค้าขึ้นด้วย เราได้พูดต่อไปอีกว่า ถ้าจะให้เรามาพาสวด อิติปิโส108จบที่บ้านนี้ เราก็ยินดีจะมาให้นะ เจ้าของบ้านก็บอกเราว่า เกรงใจท่านอาจารย์ เราก็พูดไปว่า เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราอย่าเกรงใจ ทุกอย่างอยู่ที่พวกโยม จะพร้อมกันหรือไม่เท่านั้นเองสำหรับเราเราเสียสละให้ได้ เราหย่อนคำเสนอเปิดทางไปให้แล้ว ส่วนพวกเขาจะสนองหรือไม่นั้น ก็คงเป็นเรื่องของเขา เราจะไม่ไปก้าวก่ายเซ้าซี้ให้เขาเกิดความรำคาญเด็ดขาด จบคือจบเดี๋ยวจะหาว่าเราอยากเอง จึงว่าโลกไม่ว่าในยุคไหนๆก็ตาม การคิดดีพูดดีทำดีนั้น ควรที่จะพากันใส่ใจ นำไปปฏิบัติกันให้มากๆเพราะมันเป็นเหตุ ให้เกิดผลดีที่จะตามมา คิดไปเหตุที่โลกในยุคปัจจุบัน นี้มันจะพังมิพังแหละ ก็เพราะมาจากชาวโลก พากันคิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดีกันมากนั่นเอง โลกนี้มันจึงทำท่าจะพังอยู่รอมรอบ ดังที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้ สรุปสุดท้ายว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำบุญเป็นบุญ ทำบาปเป็นบาป ทำกรรมอะไรไว้ จะต้องได้รับผลของกรรมนั้น เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ยังคงศักดิ์สิทธิ์ และเป็นกฎตายตัว เพราะมันเป็นกฎของธรรมชาติ ส่วนใครจะเชื่อ หรือไม่เชื่อนั้น อันนี้พระพุทธเจ้า ก็ไม่ทรงเดือดร้อนอะไรด้วย ส่วนผู้ที่เดือดร้อนจริงๆก็มีแต่เราๆท่านๆชาวโลกนั่นเอง หาใช่ใครอื่นไม่ วัดพระธาตุโพธิ์ทอง 24 พฤศจิกายน 68